สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดถึงก็คือควันหลงหลังเกมนัดชิงชนะเลิศโคปาอเมริกา และฟุตบอลยูโรนะครับ ก็ได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โคปาอเมริกาแชมป์ตกเป็นของอาร์เจนตินา และฟุตบอลยูโรแชมป์ก็ตกเป็นของอิตาลี โอเคนะครับ ประเด็นแรกที่เราจะมาพูดถึงขอพูดถึงโคปาอเมริกาก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเตะก่อนนะครับ ก็คือประเด็นข้อแรกลีโอเนลเมสซี่คว้าแชมป์กับทีมชาติ ชุดใหญ่เป็นรายการแรก รายการ major trophy แรกของในชีวิตการค้าแข้งของเขานะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเคยอกหักไม่พลาดแชมป์ ในรายการโคปาอเมริกาถึง สาม ครั้ง และอกหักในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกอีกหนึ่งครั้ง นั่นก็ได้แก่ นัดชิงโคปาอเมริกาปี สองพันเจ็ด แพ้บราซิลถึง ศูนย์ ประตูต่อ สาม นะครับ แล้วก็นัดชิงฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ แพ้เยอรมันในช่วงต่อเวลาพิเศษ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ นัดชิงโคปาอเมริกาปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก แพ้การดวลจุดโทษชิลีถึง สอง ปีติดต่อกัน โดย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือ ปัจจัยที่ทำให้อาร์เจนตินาไปถึงแชมป์ครั้งนี้ เครดิต คนแรกก็ต้องยกให้กับผู้จัดการทีมนะครับ ลีโอเนล สคาโลนี ซึ่งเขาสามารถปรับทีมอาร์เจนตินาให้ลงตัว แล้วก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ โดยสคาโลนีทำการดึงโรดิโก เดอปอล ซึ่งเป็นกองกลางจากสโมสรอูดิเนเซ่ในลีกกันโชซีเรียอาอิตาลีนะครับ และผมได้ดูฟอร์มการเล่นของโรดิโก เดอปอลในหลาย ๆ นัด ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงนัดชิงชนะเลิศโรดิโก เดอปอลก็คือ key man คนสำคัญ รวมถึงเป็นคนแอสซิสต์ให้อังเคล ดิมาเรีย ยิงประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศที่เฉือนชนะบราซิล หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ รวมถึงเกือบจะแอสซิสต์ให้เมสซี่ยิงฝังบราซิลนะครับ แต่ว่าพอดีเมสซี่พลาดในจังหวะสุดท้ายนะครับ ก็คือโรดิโก เดอปอลซึ่งเป็นว่าที่นักเตะใหม่ของทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริด ซึ่งข่าวล่าสุดก็ได้ปิดดิวคว้าตัวมาจากอูดิเนเซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือโรดิโก เดอปอลสามารถเป็น key man คนสำคัญ และเป็นส่วนสำคัญให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์ครั้งนี้ครับ แล้วก็ยกเครดิตให้ลีโอเนลเมสซี่ซึ่งคว้าแชมป์ เมเจอร์ถ้วยแรก แล้วก็โดยทำไปถึง สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์นะครับ แล้วก็เครดิตอีกคนก็ต้องยกให้อังเกล ดิมาเรียที่ยิงประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศ และนิโคลา โอตาเมนดี และที่ขาดลืมไปไม่ได้ก็คือเอมิเลียโน มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูคนสำคัญที่เซฟจังหวะสำคัญในหลาย ๆ ช็อต และ ไฮไลท์สำคัญก็คือ เซฟจุดโทษช่วยให้ทีมชนะโคลัมเบียในขณะที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็คือชนะในการดวลจุดโทษ สาม ประตูต่อ สอง นะครับ โอเค ที่ต่อมาที่ไม่พูดไม่ได้ เราก็คือนัดชิงยูโร สองพันยี่สิบ เราขอยกเครดิตนี้ให้กับโรเบโต มันชินีนะครับ โรเบโต มันชินีเข้ามาคุมทีมชาติอิตาลี สามารถเปลี่ยนทีมชาติอิตาลีจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ ก็คือจากที่อิตาลี พลาดโควต้าไม่ผ่านรอบคัดเลือกไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยตกรอบคัดเลือก ทำให้อิตาลีเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยการดึงโรเบโต มันชินีเข้ามาคุมทีม และโรเบโต มันชินีก็ไม่ทำให้แฟนบอลอิตาลีผิดหวังนะครับ สามารถ ทำสถิติไม่แพ้ใครถึง สามสิบสี่ นัดติดต่อกัน และคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูเจียนลุยจิ ดอนนารุม่าก็เซฟจุดโทษ ชนะทีมชาติสเปนและทีมชาติอังกฤษในนัดชิงชนะเลิศนะครับ กองหลังคนสำคัญทั้งลีโอนาร์โด โบนุชชีและจอร์จิโอ คิเรนีซึ่งจอร์จิโอ คิเอลินีเคยประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วหลังจากที่ ไม่ผ่านรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด แต่ก็มีการกล่อมให้เจ้าตัวกลับมารับใช้ชาติ และ สวมปลอกแขนกัปตันทีมพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ครั้งนี้นะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกตามตรงว่า นัดชิงชนะเลิศ ทั้งสองรายการ ผมขอยกตัวอย่าง ทีมชาติอาร์เจนตินา ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าโอกาสโดยรวมบราซิลทำได้ดีกว่า เพียงแต่ว่าอาร์เจนตินาสามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้และเฉือนชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในขณะที่นัดชิงยูโร สองพันยี่สิบ อังกฤษมีโอกาสดีกว่า ซึ่งออกนำอิตาลี หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตั้งแต่ ใช้เวลาแค่ หนึ่งนาที ห้าสิบเจ็ด วินาทีนะครับ ซึ่งอังกฤษ สามารถกุมความได้เปรียบได้แล้วก็นำก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกโดยสามารถสกัดแนวรุกอิตาลีได้ แต่เนื่องจากแกเรต เซาเกตมีแท็กติกของเขา คิดว่าหวังจะรับแล้วรอสวนกลับนะครับ ทำให้อิตาลียิ่งบุกยิ่งได้ใจ แล้วก็จนสามารถมาตีเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในนาทีที่ หกสิบเจ็ด จากจังหวะเตะมุมนะครับ มาโกเวลติโหม่ง จอร์แดนพิกฟอร์ด ปัดไปชนเสา แล้วลีโอนาร์โด บูนุชชีซ้ำจ่อๆ เป็นประตูตีเสมอนะครับ ซึ่งหลังจากที่ตีเสมอได้เกมก็ยืดเยื้อมาถึงการดวลจุดโทษ ซึ่งการจัด การจัดคนยิงจุดโทษอิตาลีเปลี่ยนเพียงแค่คนแรกเนื่องจากโลคาเตลลี่พลาดจุดโทษในนัดที่เจอกับสเปน ก็เปลี่ยนคนแรกแล้วก็ยิงเข้าไป สาม สามจากห้า โดยอิตาลีพลาดจุดโทษสองคน และทีมชาติอังกฤษพลาดจุดโทษถึงสามคน โดยไฮไลท์ก็คือคนที่เปลี่ยนมาช่วงท้ายเกมหรือที่คนเรียกว่าเปลี่ยนมายิงจุดโทษอย่างมาคัส แรดฟอร์ดกับจอร์ดอนซันโชพลาดจุดโทษทั้งคู่นะครับ แล้วก็บูกาโยซาก้าคนที่ยิงจุดโทษคนสุดท้ายของอังกฤษยิงพลาด ซึ่งส่งแชมป์ให้อิตาลีทันที โดย การเลือกการยิงจุดโทษ คืออิตาลีส่วนใหญ่จะเลือกคนที่เก๋าเกมแล้วก็สามารถรับความกดดันได้นะครับ แต่ก็ยังมีคนที่ยิงพลาด ซึ่งจอร์แดนพิกฟอร์ดถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้ว ส่วนเจียนลุยจิดอนนารุม่าก็ สามารถเซฟได้ถึงสองจุดโทษ และก็ทีมชาติอังกฤษพลาดเองหนึ่งนะครับ ดังนั้นบทสรุปแชมป์จึงตกเป็นของอิตาลี ซึ่ง ถามว่าทีมชาติอังกฤษมาได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เพราะว่าหลังจากที่ตกรอบคัดเลือก ไม่ใช่ขออภัยครับ ตกรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ และตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก แต่ก็สามารถ ไปถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด และคว้าอันดับ สี่ ได้ รวมถึง มาถึงรอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลยูโร สองพันสิบแปด นะครับ ก็ทั้งหมดก็คือประเด็นที่จะมาพูดกันวันนี้นะครับ ก็คิดเห็นอย่างไรก็แสดงความเห็นได้เลยครับ ขอบคุณครับ